สาวหลอกค่ะ หม้อขึ้นติ เดี๋ยวต้มให้ มาตามสัญญาใจ เอฟซีเพิ่นผู้หนึ่งเพิ่นว่าแม่เรไรฮอดยามสาวหลอก สาวหลอกให้เบิ่งแหน่เด้อพะนะพี่น้องค่ะ อันสุกแล้วเด้อค่ะ มื้อนั้นได้เก็บฟักหลอก มื้อนี้ได้สุกแล้ว ได้สาวหลอก มานั่งสาวหลอกให้เบิ่ง เทิงไห้เทิงสาวหลอก บ่แม่นหยังเด้อค่ะ มันอัน ฟืนมันควัน สวัสดีค่ะ ครับ คำว่ากดไลค์ให้นะครับ โอ้โห ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะพี่ นี่ เอฟซีเพิ่นว่าแม่เรไรพะนะ อันคันยามฮอดยามสาวหลอก สาวหลอกให้เบิ่งแหน่เด้อพะนะ นี่ล่ะค่ะ สาวหลอกแล้วมื้อนี้ ฟักหลอกสุกแล้ว ม่อนสุกแล้ว ก็เลยได้สาว นี่ฟัก นี่ ไหม เลี้ยงอุ้ยห้วยอยู่ คุณยายลาวนั่งตักดักแด้ให้ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ก็ไปนั่งอันจกกินดักแด้เพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นก็เอาไม้เหือบฟาดมือเอา แดดออก พายุเข้าแล้ว อันพายุออกแล้วพี่น้อง สว่าง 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 สาวหลอกก่อน แดด แดด ควัน มื้อนี้คือควันแท้ยาย คาวเดียว คาวเดียวก็ได้ดักแด้ เต็มมือกึก ฟักหลอกก็ออกดีๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เส้นไหมออกดีๆ ครึ่งหนึ่ง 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 คาวเดียว นาเสียก บ้านเฮาฝนตกบ่ครับ พี่พงศักดิ์ ทองยศ เซาตกแล้ว ฝนเซาตก บัดนี้เป็นนั่น แดดแอมแซมให้คนได้ตากข้าว สองสามมื้อว่างหั้น โอ้ย เบิดมื้อเบิดค่ำ ว่างหลกฟักหลอกอยู่ เดี๋ยวนี้ฟักอัน เซาตกแล้วค่ะ เพิ่นกำลังเร่งเกี่ยวข้าว แม่เรไรบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ อันเล้าก็บ่ทันได้แล้ว สร้างเฮ็ดเล้าข้อยก็ตั๋วข้อยอยู่นี่ ก็เลยมานั่งสาวหลอกเป็นหมู่ยายก่อน ยายลาวอยากขึ้นโคกไปเก็บเห็ด อันฟ้าวเกี่ยวสาวหลอกแน่ล่ะ แม่อยากไปเก็บเห็ด ว่าเห็ดออก เห็ดออกค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บรักแด้ออกให้ลูกสาวดีดี ทักทาย สวัสดีค่ะพี่ ปกติยายจะเป็นคนสาวหลอก แล้วบัดนี้เพิ่นติดธุระ ลาพะนะ มาเต้าซอยแม่เนี่ย ออกดีดี คันมันอันนั้น ม่วนๆ เด้ค่ะ คันเฮ็ดเป็น ต่อใส่ ต่อใส่ เส้นไหมอันใดมันบ่เสมอก็ต่อใส่ งามงาม เหลืองอุ้ยหุย ทักทายค่ะ สวัสดีมีความสุขนะคะ อัน 5 โมงกว่าเนาะ ทักทายตอน 5 โมงกว่าๆ สายๆ อันแม่เลไลพะนะ อันมื้อใดสาวหลอก อันละ เฮ็ดให้เบิ่งแหน่เด้อ ไลฟ์สดให้เบิ่งแหน่เด้อพะนะ เลยว่า มานั่งไลฟ์สด สวัสดีมีความสุขนะคะ สาวเพชรบ้านนา สบายดี สบายดีค่ะ อยู่ไสเนาะ สารคามค่ะพี่ สารคาม ตำบลประพาน อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม แม่เลไลขึ้นมาอยู่บ้าน มาใช้ชีวิตที่บ้านเรา อยู่แบบบ้านๆ เกี่ยวข้าวแล้วไปแม่เลไลยังเลยค่ะ คุณพี่พินธิดา เหมียวเหมียว ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวเลยค่ะ อันข้าวบ่ทันได้แก่ปานใดนำแน่ล่ะพี่น้องค่ะ มันมีหม่องเขียวๆ อยู่ มันบ่ทันได้เต็มที่ ก็เลยว่า เออ รอเขาเจ้าเฮ็ดเล้าให้มันแล้ว ก็สิได้เกี่ยวต่อซั้นนี่ อยากเกี่ยวอยู่ดอกค่ะ ให้มันหวิดฝนออกจักหน่อยก่อน พี่พิมพ์ธิดาสบายดีค่ะ สบายดีค่ะ พออยู่อยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่มาอยู่บ้าน อันไลฟ์สดก็อยากไลฟ์สด อยากไลฟ์สด แต่ว่าก็อยากอันนี้นำ อยากเฮ็ดเวียกนำ ปู้น ยายมาตักฟักหลอกออกให้เกลี้ยงคอนลอน คันมีคนมานั่งตักฟัก แล้วก็บ่เป็น ฟักหลอกเต็มหม้อกอก บ่แม่นเกี่ยวข้าวเอฟติแม่ เอาอีหลีติ ผู้ลางคนเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ แม่เรไรบ่ทันได้เกี่ยวข้าวยากนำเฮ็ดเวียกอยู่สาวหลอก
อีกคนเอามื้ออื่นก็แล้ว
มื้ออื่นก็ได้เอานั่น
อีกสามดง
พอละยาย มันเบิดแล้วล่ะ ฟักหลอกดักแด้ก็เลย เออ มานั่งตักให้ลูกสาวดีดี เออ
ขึ้นได้บ่
มันฮ้อนอยู่แต่ว่ามันสิขึ้น นี่หมอลูก สวัสดีนะคะ ขอพี่สิงห์สถิต สวัสดีมีความสุขค่ะ นั่งไลฟ์สดเล่น พามาเบิ่งบรรยากาศไลฟ์สดอันอยู่บ้าน สาวหลอกนำ เฮ็ดเวียกไปนำ ไลฟ์สดเล่นไปนำ ได้ทั้งสองอย่าง ฟักหลอกเฮาก็ลืบไว้ ลืบนี่หมายความว่าเอาเส้นอันนั้นเด้อ เอาเส้นไหม มันสิมีไหมลืบ ไหมน้อย อันนี้คือไหมน้อยเด้เนี่ยพี่น้องค่ะ เพิ่นเอิ้นไหมน้อย ไหมลืบคือเส้นแรกๆ ที่ว่ามันอยู่นำฟอง อยู่นำอันของอันฟักหลอก โอ้ย เนี่ย ถ้าเส้นไหมขาดเฮาก็ต่อใหม่ เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนชินละ คืองามแท้จ้าพะนะ <laughs> อุ๊ย ขอบคุณค่ะ เข้างานแล้วแล้ว ยายลาวไปโรงเรียนให้หลาน ก็เลยมานั่งสาวหลอกให้ลาว อันคนหรือไหมเนาะ งาม คืองามแท้จ้าพะนะ อันใจนั่นอยากขึ้นโคกอยู่เด้พี่น้องค่ะ อยากขึ้นโคกไปเก็บเห็ด คืองามแท้พะนะ โอ้ย คือน่ารักแท้ อยากขึ้นโคกไปเก็บเห็ดบัดนี้ เทิงว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดเล้าให้ก็เลยถ่าอยู่ มิดอิ่มซิมอยู่เนี่ย สิทันได้เฮ็ดบ่บุ ของก็ซื้อมาเบิดแล้วล่ะ ฟักหลอกออกดีดี ฟักหลอกก็ออกดีดี สวัสดีครับเอื้อยไลพะนะ คุณอรไทย ผาจวง สวัสดีครับ เอา ชิ จั่วไฟ ใส่ได้แม่ หม้อนั่นน่ะ แกน่ะ จั่วไฟใส่หม้อก่อน จะใส่ตู้แฮงเด้อ ตู้แฮงหม้อสิขึ้น เฮาเฮ็ดไฟแฮงบ่ได้เด้อค่ะ สาวหลอก พอได้อั่น เส้นไหมเอาไว้ถ้าตำเส้นหมี่ สวัสดีจ้าน้องเลไล สวัสดีค่ะพี่ไพวัน สวัสดีมีความสุขนะคะ มานั่งสาวหลอกซั่นเด้ ก็เลยมานั่งไลฟ์สดนำ สาวหลอกอยู่นี่น่ะ เป็นหมู่ยาย เฮ็ดให้ตั้งแต่เช้าๆ ลาวไปโรงเรียนให้หลาน ลาวลืบไว้แล้วล่ะ ถ้าคำว่าลืบนี่ก็คือเอาไหมลืบออกเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีไหมลืบกับไหมน้อยเนาะ อันนี้ที่เฮ็ดอยู่นี่คือไหมน้อย ไหมน้อยสิเป็นเส้นที่เฮาเอาไปมัดหมี่ คืออยากกินป่นดักแด้แท้ครับ นั่นนั่นนั่น <laughs> ขั่วก็แซ่บเด้อ ขั่วแข็งๆ แซ่บแซ่บ มื้อนี้ยายบ่ขายดอก ยายว่าสิไว้ท่าลูกสาวพะนะ มื้อนี้แม่บ่ขายดอก คันเอาไว้ท่าลูกกินพะนะ โอ้ย ดักแด้กินแหน่เด้อยาย ว่าซั่นดอก ป่นก็แซ่บเด้ค่ะ ขั่วก็แซ่บ ขั่วดีๆ กินกับตำบักหุ่ง ซื้อบักหุ่งไว้แล้วล่ะ ยามมื้อเว็นสิเอาดักแด้ไปกินกับซั่นเด้ สิไปตำบักหุ่งใส่บักกอก อ่อยมอยดีดีเด้อ ตำบักหุ่งใส่บักกอกพี่น้องเอ้ย ส้มอ่อยมอย มื้อวานตำนะ คือสีแซ่บๆ คักแท้ ว่าซั่นเนาะ กินยามใดก็บ่เปิด อันเส้นมันใหญ่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง มันบ่ได้ต่อใส่ยากเด้พี่น้อง อันไหม ไฟมันดีๆ เสมอเสมอ เส้นใหญ่ครึ่งหนึ่ง บ่ได้ต่อใส่ยาก นึ่งข้าวนาว ข้าวนาว ทักทายสวัสดีค่ะ พี่รังสรรค์ บุญยอ สวัสดีมีความสุขนะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆ เฮ็ดเวียก สาวหลอกพี่น้องค่ะ สิว่ายายเลไลเฮ็ดหยัง สาวหลอก เอาเดี๋ยว ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง เอาไปได้บ่ ทักทายสวัสดีค่ะ อยากกินป่นดักแด้นะ <laughs> มันแซ่บเด้ ที่จริงแล้ว เหมือนพู้นไปนอนลงคลิปอยู่ในเฮือนพู้นเด้ตอนนี้ วันนี้เลยว่า อุ้ย เฮ็ดเวียกซอยยายจักหน่อยก่อน เลยโตนผู้เฒ่า ลาวตื่นแต่เช้าๆ พู้นแหม หนูละเงิดหลาย เงิดแม่ เพิ่นจั่งบ่เมื่อยบ่ล้าติหึ ว่าซั่น ผู้เป็นลูก บ่ได้ลุกนึ่งข้าวให้แม่กิน แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บจ้า นั่นน่ะ อ้ายทิดพึ่มไปทางใดน้อครับมื้อนี้พะนะ ไปเฮือนย่า ไปเป็นหมู่ย่าค่ะ ไปนอนเป็นหมู่ย่าอยู่เฮือน ย่าบ่ค่อยมีแฮงปานใด แม่ป้าเพิ่นไป อสม. ก็เลยให้น้องชายเพิ่นไปนอนเฝ้า อันให้ลาวไปโลด ให้ลาวไปล่อเอามูลย่าแหน่ <laughs> บัดท้าหล้ามาดูแม่สิโอนนาให้ บัดสิว่า <laughs> บอกคือๆ เนาะ ลูกไผสมัยใหม่เด้เดี๋ยวนี้ ไปเถียงเอามูลย่าพู้นเด้ สมัยแต่กี้บ่กล้าเด้ พี่น้องเอ้ย สมัยแต่งงานใหม่ๆ เนาะ สิใช้ผัว สิใช้ผัวมาไถนาซอย หมั้นกันใหม่ๆ บ่ทันได้แต่งดอก หมั้นกันไว้ ใช้ผัวมาไถนาซอย บ่กล้าเนาะ บ่กล้าไปบอกหมู่ว่า ไปบอกอ้ายทิดพึ่มมาไถนาให้แหน่ ย่าว่ามันเป็น คือบ่มาบอกเองพะนะ เฮือนกูบ่มีเสียเด้พะนะ <laughs> ผู้ย่าก็เลย ลูกไผย้านเนาะ ซุมื้อนี้ติ เขาละบ่ย้าน ย่านั่งพับเพียบกินข้าว ลูกไผผู้นั่งกดตะหมาดเด้อ สมัยนี้พี่น้องเอ้ย หม้อขึ้น ผักหลอกเหลืองอุ้ยหุยอยู่เด้อค่ะนั่น ทางนี้ผักหลอก เอามาใส่ มาใส่เทื่อละน้อย กำใส่เทื่อละน้อย เทื่อละกำ ใส่มันเต็ม ก็สาวดึงขึ้น ก็สิเป็นเส้นสิล่ะพี่น้อง เฮ็ดไว้งวดนี้สิมัดหมี่ให้เบิ่งอยู่ มัดหมี่อั่น ตำโหก ได้มาอยู่บ้านเฮ็ด เว้าเรื่องว่าเฮ็ดได้เด้ค่ะ แม่เรไรเฮ็ดได้เบิด ว่าแต่ได้เฮ็ด มันบ่มีเวลาเท่านั้นน่ะ ก็ยาก หาลางบาดก็ยากเฮ็ดคลิปแหน่ ยาก บ่ค่อยได้มีเวลาเฮ็ด เลี้ยงม่อนก็บ่ได้เต็มที่นำยายเด้ ยายเป็นผู้เฮ็ด ยายลาวเลี้ยงม่อน เสียขี้ม่อน 10 กว่าด้งเฮ็ดเองเบิด บ่ได้คิดยากนำลูกสาวจักเม็ด บ่ได้จ่มหาเลย หม้อฮ้อน ลูกกูไปไสนอ บ่ว่าเฮ็ดเองเบิด เบิดมื้อเบิดค่ำ ว่าแต่เอาข้าวเข้าไปส่งในเคียงม่อน เอาหม้อขึ้นต้น ซี่ล่ะ คันหม้อขึ้นไฟแฮง ขึ้นขี้ ต่อแซว เอ้า คันบ่ได้อ่านไลฟ์สดก็ขอโทษเด้อ มันบ่ขึ้นดินะ คอมเมนต์บ่ขึ้นเด้ค่ะพี่น้องค่ะ เอานั่งไลฟ์สดเล่นไปนี่ล่ะ บัดห่าผู้ลางคนเพิ่นผ่านมา เพิ่นมาเห็นยายเรไรเจ้าเฮ็ดหยัง เพิ่นสิได้ว่า สวัสดีมีความสุขนะคะ สวัสดีตอนรอๆ สิเที่ยงค่ะพี่น้องคะ มานั่งไลฟ์สดอันสาวหลอกแก้วบาทก่อนซั่นเนาะ เอฟซีผู้ลางคนเพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นว่าแม่เรไรเจ้าเฮ็ดหยังบ่นะ สาวหลอก มันต้องเป็นคนที่ว่าอยู่ทางภาคอีสานเนาะ ทางบ้านแม่เรไรเพิ่นจั่งฮู้จักความ เพิ่นจั่งฮู้ บ่แม่น เพิ่นจั่งฮู้ว่าเฮาเฮ็ดหยัง นั่นเด้ สาวหลอกเด้อ ทันได้เกี่ยวข้าวเด้อค่ะ เล็บมือก็บ่มี เล็บมือสิแกะขี้ไหมก็ได้ ผักหลอกเต็มหม้อพื้อลืออยู่ แดดแอมแซม โอ้ย นั่นเห็นบ่ <laughs> สวัสดีจ้า อยู่จังหวัดใดจ้า สารคามค่ะ ก็คือบ่ใส่มีดล่ะครับ มีดบ่ได้ <laughs> มีดแกะขี้ไหมบ่ได้ดิพี่ มีดบ่ได้ นอกจากเล็บมือเด้อเนี่ย นอกจากเล็บมือกับแข้ว <laughs> มีด คันมีดก็บาดเลยแหล้ว ขาดออกเลย บ่ใส่มีดจักเทื่อ มันบ่ค่อยมีขี้ขึ้นดอกค่ะ นอกเสียจากว่าหม้อมันฮ้อน ฮ้อนอีหลีอีหลีเนี่ย มันจั่งค่อยขึ้นขี้ คันบ่ หม้อบ่ฮ้อนก็บ่ปานใดดอก หม้อธรรมดาอุ่นหุ่มๆ อยู่นาเชือก บ่มีฝนเลยแม่นบ่ครับแม่ บ่มีค่ะ คุณพี่พงศักดิ์ทองยศ บ่มีฝน มันเซาตกแล้ว ตกหว่างพายุเข้าหว่างหั้น สองมื้อสามมื้อต่อกัน โอ้ย เทิงหลกฟักหลอก เทิงอันเปียกฝน แล้วแดดเด้ค่ะ แดดแอมแซมสำหรับตากข้าวเลยล่ะ ผู้ใดตากข้าวอยู่เดี๋ยวนี้ แดดดีเป็นตาหน่าย มาต้าวหม้อหลอกซอยยายจักคราวซั่นดอก มื้อนี้ลาวสาวสี่ดงพุ้น ย้านเจ้าของบ่ได้หลาย อยากขึ้นโคกไปเก็บเห็ดพะนะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดซอยหรือโตนผู้เฒ่า ว่าถ้าได้นุ่งสิ้นหมี่นำเพิ่นแหน่ ยามอันเปลี่ยนสิ้นหมี่บัดสิว่า อั่น แม่เจ้ามีสิ้นไหมนุ่งบ่ บัดสิถามนะ <laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดซอยเพิ่น อยู่ปากคลองตลาดฝนตกจ้าพะนะ แล้วยายลาวไปไสครับ ยายลาวก็ปอกๆแป๊กๆอยู่นี่ล่ะค่ะ ลาวอั่น นั่งเฝ้าลูกสาว ว่างหันก็มาตักดักแด้ออกให้ ตักดักแด้ออกให้แล้วก็มานั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ บ่ไปไสดอก จักหน่อยก็จ่มหิวข้าวตั๊วผู้เฒ่า อยากกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งใส่บักกอก ปรากฏว่าแซ่บแซ่บมื้อวานแหมพี่น้องค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เส้นใยไหม 100% ใช่ค่ะ ดักแด้ขายแนวใด